สวัสดีสวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะทำมัสมั่นจ้ะ เออมัสมั่นเนื้อ ซื้อเนื้อมาก้อนเมื่อวาน เดี๋ยวลูก จะได้ให้เอาไปฝากลูกวันนี้ มันฝรั่ง กำลังปอกอยู่ ต้มน้ำเดี๋ยวจะต้มมันฝรั่งก่อน จะได้ง่ายขึ้น แต่เราจะ ได้ต้มหมู มีดปอกบ้านเรา ที่ของที่นี่ก็มี มีดปอกที่นี่เขาจะเป็นลายซื้อมา ซื้อมาแบบลาย เดี๋ยวดู กำลังต้มน้ำอยู่ เดือดแล้วเนี่ย เอาไฟไว้ก่อน ต้มมันฝรั่งแล้วกัน เดี๋ยวพอใกล้สุกก็ใส่มันฝรั่งที่ต้มเราต้มเนี่ยเข้าไปเลย ไม่นานก็เสร็จ ต้องเข้าไปเอากะทิในตู้เย็นในกระเล็ด ในที่เก็บ ที่ลงรถ พอไหมเอ่ย พอ เอาเราดีฟ้า ถนัดมือดิ แต่มันนานแล้วมันเริ่ม เริ่มจะไม่ค่อยคมละ คิดถึงตอนเล็กๆนะ เนี่ยปอกมะม่วง ทำไอ้นี่ไง ปอกมะม่วงปอกฝรั่งดองขาย ไปช่วยป้าขายของงานงานหนังหน้าโรงหนัง ก่อนเขามีหนังกลางแปลง กั้นรั้วไงสมัยเราสมัยนี้ไม่มีละ น้อย สักขวด เดี๋ยวจะห่อไปให้ให้แฟนไปให้แม่แฟนด้วย โอเค ล้างก่อน กระมังเล็กมา ไม่เป็นไร มัดผมผมจะได้ไม่เข้าอาหาร หั่นเป็นชิ้นๆ เขียง ใส่เข้าไปเลย ต้ม ทำทำทำหม้อใหญ่ๆกินได้หลายคนไง เออ ลูกเต้ากินได้ เดี๋ยวไปฝากแม่ผัวด้วยวันเนี้ย ทำแล้วก็ทำเลย เมื่อวานซื้อหมูซื้อเนื้อมาก้อนละ ก้อนก้อนเนี้ย ก้อนนี้เท่าไหร่ สิบสามปอนด์ แปดสิบเก้าเนี่ย สิบสามปอนด์แปดสิบเก้า เนื้อดีนะเนี่ยเนื้อเปื่อย เนื้ออย่างดี ซื้อมาจากไอ้นี่ไหปลาร้ามาเมื่อวานไปซื้อข้าวมาสองถุง ให้ลูกชายไปถุงนึง เดี๋ยว สาวก็ไม่สบายอยู่บ้าน เราก็หยุดเดือนนึงไง ไอเนี้ยล็อกดาวน์เดือนนึง ไม่รู้วันไหนจะอาจจะกว่า งวดที่แล้วยังต้องสามเดือน งวดเนี้ยเขาบอกเดือนหนึ่ง ก็ไม่รู้นะเท่าไหร่ แต่ร้านขายของเขายังเปิดอยู่แต่ร้านอาหารกับร้านกาแฟที่เราทำนะ มันจะปิด ช่วงที่เราทำนะมันปิดไง ล็อกดาวน์ คนเยอะแล้วติดโควิดกันนะ สองหมื่นกว่าคนนะต่อวันนะเขาเลยต้องสั่งปิด เอาละเร่งไฟแล้วนะ เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะหั่นเนื้อ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดู มี หอม อืมเดี๋ยวผัดไก่เครื่องแกงไง ไว้ดูคลิปหน้านะ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูใหม่ เออว่าหน้าตาเป็นไง เดี๋ยวจะต้องไปเอากระทุงกะทิ ไปเอากะทิในในโรงจอดรถ กะทิแล้วก็พริกแกงอยู่ในตู้เย็นนู้น บ๊ายบาย ถ้าชอบป้านะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวจะได้ดูอะไรดีๆ จะทำอะไร จะ cook อะไรให้ดูอีก บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามจ้า